มาแล้วเหรอเจ้าสองพ่อลูก
ถ้าแกแพ้ แกออกจากประเทศนี้ไปเลยด้วย
ถ้าฉันชนะล่ะ
แกก็เข้าร่างลูกนี้ไปเลยดิ ไหนวะ ไวรัสที่แกนัดมันไว้
นั่นไงพ่ออยู่ตรงนั้นน่ะ
<laughs> ไปลุยมัน
มาแล้วเหรอเจ้าสองพ่อลูก
แกฉันมาทำไมวะ
ฉันอยากจะท้าดวลนะแกนะ หลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยฉันเข้าร่างกายแกไม่ได้อะชุด พี พี อี แก ฉันไม่อยากเข้าแล้วอะไอ้ แกทำแบบนี้แล้วจะเข้าร่างกายแกยังไงเนี่ย
<laughs> ก็ได้ ฉันจะใช้วิธีใหม่เว้ยแต่แกแพ้ แกออกจากประเทศนี้ไปเลยเว้ย
เออไปเลยไปเลย
เฮ้ย
ถ้าฉันชนะล่ะ
เฮ้ยแกก็เข้าร่างลูกนี้ไปเลยดิ
ฮะพ่อผมเกี่ยวอะไรอ่ะท้ากันสองคนไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยแต่มันเคยเข้ากันได้ไหมล่ะ
ฉันรับคำท้า
ได้รออยู่นี่ก่อนนะเว้ย ไปดูมันไว้
พ่ออย่าทิ้งผมสิ เมื่อไหร่พ่อจะมาเนี่ย
โอ๊ยรอนานแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าพ่อแกยังไม่มานะอีกแป๊บนึงนะฉันจะเข้าร่างกายแล้วนะ
เดี๋ยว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 ก่อนใจเย็นๆนะ
เฮ้ยมันมาแล้วเว้ย
พ่อ
<laughs> นี่เว้ย แอลกอฮอล์ล้านล้านเปอร์เซ็นต์เว้ย
โอ้โห
พิเศษแล้วเว้ย
โอ้สุดยอดเลยพ่อ
<laughs>
แอลกอฮอล์ล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลยเหรอเนี่ยเยอะมากเลยฉันอยากจะลองแล้วสิเนี่ย
แกเตรียมรับแอลกอฮอล์ล้านล้านเปอร์เซ็นต์ได้เลย
ใช่ครับพ่อสาดมาเลยพ่อ
เฮ้ยสาดมันได้ไงเล่าเดี๋ยวมันก็หลบได้เลยเว้ย
เอ้า เอ้างั้นพ่อทำยังไงอะ
เฮ้ย นั่งลงเลย
ฮะ อย่าบอกนะพ่อ
ใช่นั่งลง
แต่มันเป็นแอลกอฮอล์หนึ่งล้านล้านเปอร์เซ็นต์นะผมไม่เป็นไรเหรอ
เฮ้ยเอาไว้ฆ่าเชื้อโรคเว้ยคนไม่เป็นไรหรอกเว้ย
อ๋อ ได้ครับพ่อ เฮ้ยแกโดนแน่
<laughs>
โอ้โห เย็นเย็นหนาวหนาวพ่อ
ไงลูก
แกเสร็จแน่เจ้าไวรัส
อ่า
หนาว
อ่า หมดแล้ว <laughs> มาเลยเจ้าไวรัส
เสร็จแล้วเจ้าไวรัสเข้ามาเลย
แน่งั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะ ไอ้ทำไมฉันเข้าไม่ได้อ่ะโอ๊ยฉันปวดแสบปวดร้อนเหลือเกินอ่ะ
แต่จริงเข้ามาอีกดิวะ
ได้ฉันจะเข้าอีกนะ ฉันเข้าไม่ได้ ฝากไว้ก่อนเถอะฉันไปดีกว่า
พ่อ พ่อมันไปแล้วพ่อ เห็นไหมพ่อตะกี้
เฮ้ยสมมาก
พ่อ ทำไมผมรู้สึกปวดแสบปวดร้อนไงไม่รู้พ่อ พ่อพ่อผมแสบตัวพ่อ
ไปลูกไปไปล้างตัวก่อนไป
นี่มันวิธีอะไรของพ่อเนี่ย
ไปแล้ว